สวัสดีครับ ผมณพวิทย์ สัตย์เพริศพราย ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดบริษัท Happy MPM แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งหลักสูตร Happy University ครับ Happy University เป็นหลักสูตรที่เป็นยอดนิยมที่สุดของ Happy MPM ในปัจจุบันนี้ครับ แน่นอนว่า University เนี่ยแปลว่ามหาวิทยาลัย เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อหาข้อมูลเนี่ยนะครับต้องเข้มข้นอย่างแน่นอน Happy University ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อที่ผมนั้นนะครับอยากจะสร้างนักธุรกิจ แล้วก็ผลิตนักธุรกิจมืออาชีพออกมาให้ได้มากที่สุดครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้ Happy University ผมได้ดำเนินมาถึงรุ่นที่ 9 แล้ว ต่อรุ่นเนี่ยผมรับเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 70 ท่าน นั่นแปลว่าวันนี้เนี่ยผมได้ถ่ายทอดข้อมูลความรู้เทคนิคของนักธุรกิจเครือข่ายมืออาชีพได้มากกว่า 700 ท่านแล้ว และในปัจจุบันนี้ Happy University ก็ยังมีคิวเต็มยันเดือนธันวาคมอีกด้วย สาเหตุที่ผมก่อตั้ง Happy University ขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะทำให้นักธุรกิจเครือข่ายนั้นเข้าใจ basic ของการทำงานตรงนี้ ผมต้องการให้ทุกท่านเข้าใจหัวใจสำคัญของธุรกิจนี้ เท่านี้คุณยังไม่เข้าใจงาน basic คุณก็จะไม่สามารถขึ้นไปมีผลลัพธ์ที่สูงที่สุดในอาชีพนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นครับใน Happy University เรามีสอน 6 Mindset 7 ทักษะ และรวมถึง 7 ระบบของธุรกิจ Network Marketing ด้วย ผมเชื่อเหลือเกินครับว่า เท่านี้เราได้เข้าเรียนหลักสูตร Happy University คุณจะกลายเป็นนักธุรกิจเครือข่ายมืออาชีพได้อย่างแน่นอนครับ มีหลากหลายประสบการณ์แล้วก็หลากหลายท่านที่หลังจากเรียนจบเนี่ยสิ่งที่เขา feedback กลับมาหาผมคืออย่างนี้ฮะบางคนอยู่ในธุรกิจนี้มา 5 ปี บางคนอยู่ในธุรกิจนี้มา 10 ปี 20 ปี หรือบางคนทำอาชีพนี้มาแทบจะทั้งชีวิต แต่วันนี้ครับเขาเข้ามาบอกผมว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำแบบไม่รู้และไม่เข้าใจทำแบบธรรมชาติที่เขามีความรู้กับมัน แต่พอเขาได้เข้ามาฟัง Happy University เนี่ยเขาบอกว่าเขาเข้าใจทุกงาน basic เขาเข้าใจหัวใจสำคัญ หรือแม้แต่กระทั่งบางคนเนี่ยไม่สามารถตอบได้ด้วยซ้ำว่าเอ๊ะวันนี้ถ้ามีคนมาถามว่าพี่ครับพี่ทำธุรกิจอะไรอยู่ บางคนยังหาคำตอบไม่ได้เลย แต่วันนี้ครับผมสอนแม้กระทั่งว่าวันนี้ถ้ามีคนมาถามคุณว่าคุณทำธุรกิจอะไรอยู่ วิธีการตอบที่ดีที่สุดและแบบมืออาชีพที่สุดเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เพราะฉะนั้น feedback ของคนส่วนใหญ่ที่เห็นตรงกันเลยคือทำให้เขาเข้าใจหัวใจสำคัญและงาน basic ทุกอย่างของธุรกิจ Network Marketing พอเขาเข้าใจเขาก็สามารถเริ่มงานได้อย่างถูกต้อง เพราะฉะนั้นผลลัพธ์เขาก็จะค่อยๆ อัปเกรดขึ้นไปทีละขั้นทีละขั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะเริ่มงาน Advance มีโปรเจกต์ใหม่ๆเนี่ยให้คุณทำ basic ของธุรกิจนี้ให้ได้ก่อนครับ การเรียนรู้มันไม่มีที่สิ้นสุด แต่ละปีแต่ละปีเนี่ยโลกมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ถ้าจะทุกวินาทีของบนโลกใบนี้เนี่ยมันมีเทคนิคใหม่ มีข้อมูลใหม่มาอัปเดตตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ย Happy University เนี่ยในทุกรุ่นนะฮะเนื้อหาจะแทบไม่เหมือนกันเลยนะ ในทุกรุ่นเนี่ยผมจะพัฒนาและใส่ความรู้เข้าไปแทบจะทุกรุ่นเลย เพราะว่าด้วยจากประสบการณ์ที่เราทำงานอยู่ ประสบการณ์ที่ผมเจอในปัจจุบันเนี่ยมันสามารถเอามา adapt ใช้หรือว่าเอามาถ่ายทอดได้หมดเลย แล้วก็รวมถึงข้อมูลเทคนิคใหม่ๆในการทำธุรกิจนี้เนี่ยมีอยู่มากครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในทุกรุ่นเนี่ยผมจะมีการอัปเดตข้อมูลนะครับที่เกิดจากประสบการณ์จริงของผม และรวมถึงข้อมูลใหม่ๆเทคนิคใหม่ๆที่เกิดขึ้น บนโลกใบนี้ด้วยในหลักสูตรนี้ เพราะฉะนั้นหลักสูตรนี้ครับผมต้องบอกว่ามันเป็นหลักสูตรที่มันไม่ใช่ว่าการเรียนเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวแล้วจบ มันไม่ใช่ว่ามาเรียนกับผมแค่1คอร์ส1วัน แล้วคุณจะเป็นมืออาชีพได้เลย ธุรกิจนี้นะครับกว่าคุณจะเป็นมืออาชีพเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ต่ำกว่า 1 ปีแน่นอน เพราะฉะนั้นนี่คือหลักสูตรการเรียนรู้ระยะยาว เพราะฉะนั้นในทุกรุ่นทุกการเรียนรู้ของหลักสูตรนี้จะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ แล้วในวันนี้ครับผมได้เห็นผลลัพธ์ของนักธุรกิจที่ผมได้ถ่ายทอดหลักสูตรนี้ให้ไปกว่า 700 ท่านเนี่ยผลลัพธ์เขาดีขึ้นอย่างมากครับแน่นอนครับว่าวันนี้เนี่ยผมถ่ายทอดให้กับคนในองค์กรของผม แต่ว่าวันนี้ไม่ว่าจะเป็นท่านใดก็แล้วแต่ที่อยู่ในสาขานี้ ข้อมูลที่ผมให้นั้นจะเป็นประโยชน์มากๆกับการทำงานในสาขานี้กับพวกเราทุกคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตผมมีแผนไว้ว่าอยากจะถ่ายทอดข้อมูลของธุรกิจนี้หัวใจสำคัญของธุรกิจนี้ให้กับนักธุรกิจเครือข่ายมืออาชีพในประเทศไทยให้ได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกท่านฝากติดตามไว้นะครับเร็วๆนี้จะได้เห็นแน่นอนกับข้อมูลของ Network Marketing ผมกล้าการันตีเลยว่าไม่เคยมีสอนที่ไหนในประเทศไทยอย่างแน่นอนนะครับเร็วๆนี้ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ